สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ พบกับครูจิ๊บในวันศุกร์ค่ะ วันนี้คุณครูจะมาอธิบายการทำใบงาน 2 ใบงานนะคะ นี่คือใบงานใบที่ 1 ค่ะ คือให้นักเรียนคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดเดี๋ยว ก่อนจะคัดลายมือ เรามาอ่านพร้อมกันก่อนนะคะ แม่กก นกแสก นกกระสา แกรกแกรกมา เวลาดึก น้ำมาก แลน้ำลึก แลน้ำหมึก แลน้ำหมาก ปลาอุก ปลาดุกดัก แลปักหลัก แลครกสาก ชักเสา เอาเชือกลาก จะผูกจากให้จักตอก ทันไหมคะเด็กๆ ถ้าไม่ทันตอนคัดให้สะกดแล้วก็อ่านไปด้วยนะคะ ต่อไปใบงานใบที่ 2 ให้นักเรียนนะคะเขียนเรื่องจากคำถามและภาพที่กำหนดให้ค่ะ มาดูภาพก่อนนะคะ ภาพคือเด็กสองคนกำลังช่วยพ่อแม่ล้างจานใช่ไหมคะ แล้วคำถามคือถามว่าจากภาพครูอยากถามว่านักเรียนช่วยทำงานบ้านอะไรบ้างในวันหยุด จริงๆ แล้วนักเรียนอาจจะทำหลายอย่างนะคะ แต่ว่าท่านต้องตอบในภาพก็คือช่วยพ่อแม่ทำอะไรคะจากภาพ เขียนตอบมาเป็นเรื่องเลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ